การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กบ้านเล็กที่เต็มไปด้วยธรรมชาติอันงดงาม มีเด็กชายตัวน้อยที่ทุกคนเรียกกันว่า เจ้าหนูน้อยจอมอ้วน เพราะเขาเป็นเด็กที่อ้วนปุกลุกน่ารักน่าชัง เขาชอบวิ่งเล่นในทุ่งหญ้าสีเขียวทุกเช้า วันหนึ่ง ขณะที่เจ้าหนูน้อยกำลังเล่นกับผีเสื้ออยู่ เขาก็ได้พบกับกระต่ายน้อยสีขาวตัวหนึ่ง กระต่ายตัวนั้นมีชื่อว่า ขาวจัง เป็นกระต่ายที่แสนฉลาดและรวดเร็วมาก เจ้าหนูน้อยจอมอ้วนรู้สึกดีใจที่ได้พบเพื่อนใหม่ ทั้งสองกลายเป็นเพื่อนกันอย่างรวดเร็ว และมักจะออกไปผจญภัยด้วยกันทุกวัน วันหนึ่ง ขาวจังได้บอกกับหนูน้อยจอมอ้วนว่าในป่าลึก มีน้ำพุวิเศษที่จะทำให้ผู้ที่ดื่มน้ำจากมันมีความแข็งแรงและมีพลังวิเศษ แต่ต้องผ่านป่ามหัศจรรย์ที่เต็มไปด้วยอุปสรรค เจ้าหนูน้อยจอมอ้วนไม่ลังเลและตัดสินใจออกเดินทางไปพร้อมกับขาวจัง ทั้งสองผ่านดงไม้ทึบ ข้ามลำธารเล็กๆ และปีนเขาเล็ก